ลูกจ๋า Channel เย้
สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้พี่ลูกจ๋าจะมาทำกระเป๋ายูนิคอร์นค่ะ สีชมพูหวานแหววเลยค่ะ ก็จะมีอุปกรณ์ตกแต่งที่ขนมาอย่างเนืองแน่น ทั้งตุ๊กตาเรซิน ไข่มุก กลิตเตอร์ กาววิปครีม two-tone และก็กาวน้ำใสค่ะ น้องๆ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่ลูกจ๋าด้วยนะ ไปลงมือทำกันเลยค่ะ พี่ลูกจ๋าจะเริ่มจากการติดไข่มุกหยดน้ำค่ะ เราจะติดตรงขอบด้านบนกระเป๋าค่ะ ก็จะใช้กาวน้ำใสทาลงไปให้รอบเลยค่ะ จากนั้นก็เอาเส้นไข่มุกมาติดได้เลย หูย แค่นี้ก็น่ารักแล้ว เรามาต่อกันด้วยการลงกาววิปครีมเลยค่ะ พี่ลูกจ๋าจะใช้สีขาวบีบเป็นรูปหัวใจด้านข้างทั้งสองฝั่งเลย ส่วนด้านในก็จะบีบเป็นรูปหัวใจทูโทน สลับกันระหว่างสีชมพูกับสีขาวค่ะ เราจะเติมกาวให้ไม่มีช่องว่างเลยนะคะ จากนั้นก็เอาน้องยูนิคอร์นตัวเอกของเรามาตกแต่งได้เลยค่ะ ให้อยู่ตรงกลางเด่นๆไปเลย แล้วก็ตกแต่งด้วยก้อนเมฆ พระจันทร์และขนมหวาน ส่วนด้านล่างกระเป๋าก็ประดับด้วยดอกเดซี่กับหัวใจดวงน้อยๆปิดท้ายด้วยการติดไข่มุกตกแต่งให้รอบเลยค่ะ เพียงเท่านี้กระเป๋ายูนิคอร์นของเราก็เสร็จแล้วค่ะ ชอบกันไหมคะ คอมเมนต์มาบอกพี่ลูกจ๋ากันนะ ครั้งหน้าพี่ลูกจ๋าจะมาทำอะไร ก็อย่าลืมติดตามกันนะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามช่องกันไว้นะคะ เวลาพี่ลูกจ๋ามีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกัน